ชุมชนพุทธา สัมมาดอยรายปลายฟ้า พอท่านนำพา จรณาวิชา น้อมวันทารู้ตื่นเบิกบาน สร้างสรรค์สามัคคี
ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า ข่าวที่ 1 การประชุมประจำเดือนของกลุ่ม อปริหานิยธรรม คือธรรมที่เป็นไปเพื่อความเจริญของหมู่กลุ่ม ได้แก่ 1. หมั่นประชุมกันเสมอๆ 2. พร้อมเพรียงในการประชุม ร่วมกันทำกิจที่ได้ตกลงร่วมกัน 3. ไม่บัญญัติหรือถอนสิ่งใดตามใจในกฎกติกาธรรมนูญของพุทธที่รับรู้ตกลงกันแล้ว 4. ให้ความเคารพต่อผู้ใหญ่ผู้เป็นประธาน 5. ไม่รู้อำนาจแห่งกิเลสตัณหา 6. มีสติยับยั้งจิตใจ ไม่ปล่อยไปตามอารมณ์หรือกิเลส 7. ตั้งความปรารถนาว่า คนดีมีศีลที่ยังไม่มา ขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข เมื่อวันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 พวกเราชาวดอยรายปลายฟ้า ได้มีการประชุมประจำเดือน เพื่อความพัฒนาของหมู่กลุ่มเรา วาระการประชุมมีดังนี้ เมื่อวันจันทร์ที่ 29 เมษายน 2567 พวกเราชาวดอยรายปลายฟ้า ได้มีการประชุมประจำเดือน เพื่อความเจริญพัฒนาของหมู่กลุ่มเรา วาระการประชุมมีดังนี้ 1. สมณะกล่าวเปิดประชุม 2. รับรองรายงานการประชุม 3. วาระแจ้งให้ทราบ 4. วาระสืบเนื่อง 5. วาระพิจารณามีดังนี้ 1. ทำถนนขึ้นเนิน เลาะขอบทางทิศเหนือ ไปออกประตูทิศตะวันตก ทะลุเข้าสวนกสิกรรม มีมติผ่าน 2. สร้างกุฏิหลังใหม่ 3 ชั้น สงฆ์ได้แสดงที่ให้แล้ว มีมติผ่าน 3. งานกุศลกรรมรำลึกบรรพชน กำหนดวันเสาร์ที่ 14 อาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2567 4. เตรียมสร้างสถูปเก็บอัฐิธาตุของพ่อครู เอาไว้พิจารณาในคราวต่อไป เพราะยังไม่ทราบว่าจะได้รับอัฐิธาตุหรือไม่ หลังจากได้อัฐิธาตุมาก่อน จึงค่อยมาพิจารณากัน สมณะกล่าวปิดประชุม ข่าวที่ 2 กิจกรรมฟังธรรมวันอาทิตย์เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา กตัญญูบูชาพ่อครั้งที่ 3 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 เป็นครั้งที่ 3 ของกิจกรรม ฟังธรรมวันอาทิตย์ ตารางกิจกรรมมีการเปลี่ยนแปลงตามเหตุตามปัจจัย เริ่มด้วยการใส่บาตร เสร็จจากการใส่บาตร เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่ทุกคนจะเข้าศาลาได้เปิดคลิป ข่าวกิจกรรมวันอาทิตย์ที่ผ่านมาให้ชมกัน ตามด้วยการขับขานบทเพลง พระโสดาบันของพี่หนานสุคำ เมื่อทุกคนพร้อมจึงเริ่มการไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมก่อนฉัน จากสมณะสองรูป ถวายภัตตาหารแด่สมณะ รับประทานอาหารร่วมกัน หลังอาหารได้พบสมณะ วันนี้มีคนใหม่มาหลายคน จึงมีการถามปัญหาข้อข้องใจหลายอย่าง สมณะก็ได้ตอบให้คลายความสงสัย
ห้า ส ห้า ส ห้า ส ขอเชิญแม่พ่อทำห้า ส กัน ห้า ส เป็นสิ่งสำคัญ ห้า ส เป็นสิ่งสำคัญ เรามาร่วมกันทำงานห้า ส ส หนึ่ง นั่นคือ
เสร็จจากการพบสมณะได้ร่วมกันบำเพ็ญคุณ โดยการทำห้า ส ที่พักชาย ซึ่งเต็มไปด้วยใบไม้ และฝุ่น ได้ช่วยกันปัดกวาดเช็ดถู จัดข้าวของเครื่องใช้ให้เข้าที่เป็นระเบียบเรียบร้อย ขออนุโมทนากับทุกๆ ท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกันวันนี้ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ส ห้า สำคัญกว่าใคร จงสร้างนิสัยให้ครบห้า ส